สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ บันทึก หลักฐานนะการงดเหล้าเข้าพรรษา สัปดาห์นี้เป็นสัปดาห์ที่แปดของสิบสองสัปดาห์ในการในการงดเหล้าเข้าพรรษาในปีหกสี่นี้ ก็ถือว่าเป็นสองในสามของระยะเวลาที่ ตั้งเป้าไว้นะครับเหลือเหลือระยะเวลาอีกสี่สัปดาห์เท่านั้นก็จะบรรลุเป้าหมายในการงดเหล้าสิบสองสัปดาห์ในปีนี้ สัปดาห์นี้ สุขภาพร่างกายค่อนข้างเป็นปกติดีไม่มี อะไรแปลกประหลาดนะฉี่เป็นปกตินะสิ่งที่กำลัง สังเกตอยู่สิ่งที่น่าสนใจคือความดันโลหิตลดลงประมาณ สิบถึงสิบห้า มิลลิเมตรประหลอด เดี๋ยวลองดูว่าระยะยาวๆแล้วจะสามารถลดได้เรื่อยๆจริงหรือไม่อันนี้ก็เป็นเรื่องน่าที่น่าสนใจ อาทิตย์นี้ไปเจอคน กินเหล้านะเจอเพื่อนๆกินเหล้าอยู่ สองสาม ครั้ง ความรู้สึกมันเหมือนอะไรนะกำเบนย้อนกลับมาเล่นงานตัวเอง นะเราเรานั่งรอเขากินเหล้านะกินกันนานมากกินกันไม่เลิกสักที เมื่อก่อนเราก็กินเหล้าก็มีคนนั่งรอ คราวนี้รู้แล้วครับว่าการนั่งรอเนี่ยช่างเป็นเวลาที่ยาวนานมากสามชั่วโมงสี่ชั่วโมงในการรอคนกินเหล้านี่ถือว่าทรมานมากทีเดียว ทีนี้ สิ่งที่พบอีกอย่างหนึ่ง เวลาคนกินเหล้าเนี่ยนะเขาจะมีอำนาจนะเขาจะมีอำนาจนะเขาจะเรียกว่ามีความคิดมีความอ่านแล้วก็ถูกต้องทุกอย่างนะเราเราไปเถียงไปขัดอะไรไม่ได้เลย นะแล้วก็จะมีความเห็นแปลกๆความคิดแปลกๆอะไรออกมาเต็มไปหมดเลยก็ก็ถือว่าเนี่ยนะคนคนกินเหล้าแล้วมีอำนาจไม่รู้คนมีอำนาจหรือหรือเหล้ามันมีอำนาจเหนือคน อันนี้ก็น่าสนใจนะนี่ก็ อ่าเป็นเรียกว่าเป็นเวรกรรมที่ที่ต้องชดใช้นะเมื่อก่อนเราให้คนมารอนานแล้วก็ทำให้รู้ว่าอนาคตถ้าหากจะกินเหล้าใหม่ต้องต้องต้องคุมสติให้ได้นะครับไม่ไม่กินยืดเยื้อแล้วก็ไม่ให้เหล้ากินเรานะ อีกเรื่องหนึ่งซึ่งทำมาตลอดคือการควบคุมน้ำหนัก นะควบคุมน้ำหนัก อาทิตย์นี้น้ำหนัก ไม่ลดนะฮะน้ำหนักไม่ลดขึ้นมานิดนึงด้วยซ้ำเป็น เจ็ดสิบสี่จุด แปด เมื่อเช้านะครับเมื่อเช้าก็เท่ากับขึ้นจากอาทิตย์ที่แล้วมาสองขีดจริงๆสองขีดก็เป็นน้ำหนักที่ไม่ได้มีนัยสำคัญนักอาจจะ ประมาณเท่าเดิมนั้นก็คาดว่าน้ำหนักน่าจะนิ่งอยู่อยู่ที่เดิม ฮิตหรือไม่กำลังน่าสนใจแต่ว่าอาทิตย์นี้ผมควบคุมการกินอาหารได้อย่างดีนะไม่มี ไม่มีหลุดเลยนะแล้วก็มีการออกกำลังกายเพิ่มเติมแต่ว่าน้ำหนักไม่ ไม่ขยับลง ก็ ถึงจุดที่ต้องวัดใจแล้วฮะเหลืออีกแค่สี่สัปดาห์กับเป้าหมายที่เหลืออีก สองจุดแปด กิโลเพื่อบรรลุเจ็ดสิบสองกิโลนี่จะทำได้หรือไม่จริงๆ ก็คิดว่าเราถ้าติดหนักเข้าเนี่ยคงต้องทำ ไอ เอฟ นะครับหรือการงดอาหารเป็นช่วงๆนะสิบสี่ชั่วโมงต่อวันสิบหกชั่วโมงต่อวันแต่ว่าจริงยังไม่อยากใช้การ ไอ เอฟ ในช่วงนี้เพราะว่าเรามีเป้าหมายว่า อยากจะลดน้ำหนักต่อไปอีกนะครับเพื่อให้บรรลุค่า บี เอ็ม ไอ ที่ยี่สิบห้าและ ยี่สิบสองในที่สุดนะครับซึ่งซึ่งคาดว่าถ้าดูจากความดันโลหิตที่ลดลงด้วยเนี่ยน่าจะเป็นไปตามที่ แพทย์แนะนำนะถ้าคุมอาหารในระดับ บี เอ็ม ไอ ได้เนี่ย ที่เหมาะสมได้เนี่ย บี เอ็ม ไอ ที่เหมาะสมได้เนี่ยนะความดันอาจจะหายนะตอนนี้ผมผมมีปัญหาที่ความดันตัวล่างครับซึ่งสะท้อนถึงความเสื่อมของเส้นเลือดมีไขมันมีอะไรไปเกาะเยอะนะทำให้เกิดความแข็งของเส้นเลือดขึ้น จึงก็อยากจะสงวนนะครับ ไอ เอฟ เอาไว้ ไว้ใช้ในช่วงท้ายๆนะตอนที่เราทำอย่างอื่นไม่ลงแล้วแต่ว่า ถึงตัวนี้เดี๋ยวผมขอดูอีกอาทิตย์หนึ่งแล้วกันอาทิตย์ที่เก้านี้ถ้าน้ำหนักไม่ลงจริงอาจจะจำเป็นต้องใช้การ ไอ เอฟ เข้ามานะฮะวันนี้เราก็ มาตกปลากันต่อที่บ่อนะ The Forest มาดูว่าผมจะสำเร็จไหมนะครับสองที่ที่แล้วตกปลาได้แค่ปลาตัวเดียวนะวันนี้จะตกปลาได้เพิ่มขึ้นกว่าเดิมหรือไม่ วันนี้ลาไปก่อนครับเหลืออีกเดือนเดียวผมก็จะบรรลุเป้าหมาย สวัสดีครับ